สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองในการนะครับในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับช่วงนี้นะครับประธานาธิบดีสหรัฐนะครับนายโจไบเดนนะครับค่อนข้างยุ่งนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องประชุมตรงโน้นประชุมตรงนี้นะครับอย่างล่าสุดนะก็ประชุมกับประธานาธิบดีปูตินนะครับของรัสเซีย กรณีเรื่องสำคัญด่วนนะครับในเรื่องของวิกฤตยูเครน นะโดยที่นะรัสเซียได้ส่งทหารนะครับนะคาดการราว 175,000 นายไปประจำอยู่พรมแดนทางฝั่งรัสเซียนะประชิดยูเครน ทางฝั่งเนโต้และก็สหรัฐนะครับก็มองว่านะรัสเซียเนี่ยเตรียมจะนะบุกนะยูเครนหรือไม่นะครับก็มีการนะพูดถึงประเด็นนี้ นะแล้วก่อนหน้านี้นะครับนะประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับก็ได้ร่วมประชุมนะครับประธานาธิบดีของจีนนะครับสีจิ้นผิงนะกรณี ความขัดแย้งนะระหว่างสองมหาอำนาจนะหลายประเด็น แต่ว่าเรื่องที่ร้อนแรงนะก็ขีดเส้นแดงเหมือนกันสำหรับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงคือเรื่องไต้หวัน นะครับว่าถ้าเกิดเข้าไปยุ่งเรื่องไต้หวันนะก็ต้องระวังนะผลที่ตามมานะซึ่งจีนก็บอกว่าอย่าไปเล่นกับไฟ เพราะฉะนั้นเราจะมองเห็นว่าโลกใบนี้นะครับมหาอำนาจมีบทบาทสำคัญมากนะโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกานะซึ่งเป็นเจ้าโลกอยู่ นะหลังสงครามโลกครั้งที่2นะครับมีอิทธิพลบทบาทขึ้นมาทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ในขณะที่จีนนะครับนะก็เริ่มนะผงาดขึ้นมาเป็นอำนาจใหม่นะเพราะฉะนั้นการแข่งขันกันก็ดีนะครับการท้าทายกันก็ดีเนี่ยนะเป็นสิ่งที่ต้องสนใจจับตาดูนะครับ วันนี้ผมจะมามองคร่าวๆนะครับเพราะว่าช่องนี้มองลึกไม่ได้นะมองคร่าวๆแล้วกันนะครับ อาจจะเป็นหมากตัวที่สำคัญที่สุดนะครับนะเมื่อรุกตาเดียวนะครับอาจล้มทั้งกระดานนะครับ กรณีของยูเครนนะซึ่งเรามองเห็นว่ามี2จังหวัดนะครับทางทิศตะวันออกที่ประชิดชายแดนของรัสเซียนะครับ รู้สึกว่าผมจำชื่อไม่ผิดมีดอนบาสนะครับกับลูฮานนะ เพราะฉะนั้นประชิดรัสเซียเนี่ยซึ่งรัสเซียก็ไม่อยากให้ยูเครนเนี่ยนะครับนะเข้าร่วมกับเนโต้นะเพราะว่า ถ้าร่วมกับเนโต้แน่นอนฮะก็เป็นคู่ปฏิปักษ์กันรัสเซียกับเนโต้เนี่ยนะครับนะถ้ามาประชิดชายแดนรัสเซียรัสเซียก็ไม่ชอบนะเหมือนกับเรามีเพื่อนบ้านที่ไม่ใช่เพื่อนบ้านเป็นศัตรูเนี่ยนะมาประชิดเราเนี่ยเรารู้สึกไม่ดีมาตั้งขีปนาวุธนะมาตั้งฐานยิงต่างๆรัสเซียจึงไม่ต้องการให้ยูเครนนะครับนะเข้าร่วมเป็นสมาชิกของเนโต้จึงขีดเส้นแดงเอาไว้ นะแล้วก็แต่ว่าทางยูเครนก็พยายามนะจะใกล้ชิดกับทางตะวันตก นะครับโดยการที่จะร่วมเป็นสมาชิกนะของเนโต้นะครับซึ่งรัสเซียขีดเส้นแดงเอาไว้นะเพราะว่า ถ้าเกิดเอาอาวุธอะไรมาประชิดชายแดนรัสเซียเนี่ยรัสเซียมองเรื่องของความมั่นคงปลอดภัยของประเทศเป็นสำคัญ รัสเซียจึงขู่ว่าถ้าเกิดว่ายูเครนนะเข้าร่วมเนโตไม่แน่นะครับรัสเซียอาจจะ บุกนะเข้า ยูเครนก็ได้นะครับซึ่งทางสหรัฐแล้วก็พันธมิตรก็ขู่ที่จะคว่ำบาตรรัสเซียนะแล้วก็ต่างๆนานานะไม่ว่าจะเป็นคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ นะเรื่องของคว่ำบาตรธนาคารของรัสเซียนะแล้วก็ อาจจะคว่ำบาตรตลาดพันธบัตรนะตราสารหนี้นะครับของรัสเซียนะรวมถึงอีกหลากหลายนะโครงการ Nord Stream 2 เป็นต้น เพราะฉะนั้นลองดูสิฮะ นะหมากตัวนี้เป็นหมากตัวสำคัญนะลองข้ามเส้นแดง เนโต้และสหรัฐลองข้ามเส้นแดง รับยูเครนนะเข้าเป็นสมาชิกนะเราจะมองเห็นรัสเซียใช้กำลังทางการทหารเข้า บุกยึดยูเครนก็ได้ นะเพราะฉะนั้นจุดนี้นะครับอาจจะเป็นไปได้นะครับรุกตาเดียวอาจล้มทั้งกระดานได้นะครับนี่คือจุดที่1จุดที่2คือไต้หวันครับ นะจีนก็ประกาศแล้วว่าเส้นแดงของจีนก็คือว่านะห้ามไป รับรองเอกราชนะครับของไต้หวัน นะครับห้ามเข้าไปแทรกแซงกิจการภายในของจีนนะเพราะว่า จีนมองว่าไต้หวันเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะครับของจีนนะครับก็บอกไว้นะสำหรับสหรัฐแล้วก็พันธมิตรนะครับอย่างออสเตรเลีย นะจุดนี้ก็เป็นจุดที่สำคัญนะจีนก็ไม่ต้องการให้ ทางตะวันตกอย่างเช่นสหรัฐเนี่ยนะครับนะหรือว่าออสเตรเลียเนี่ยนะหรือว่าพันธมิตรของสหรัฐเองนะอย่างญี่ปุ่นอะไรเนี่ยมายุ่งแถวแถวไต้หวัน ก็เหมือนกับบ้านเราแหละครับนะใครมายุ่งบ้านเราหรือว่าเอาอาวุธ นะมาประจันหน้ามาปิดล้อมจีนนะด้วยดินแดนของตัวเองคือไต้หวันเนี่ยจีนจะยอมหรือเปล่าจีนก็บอกนะครับอย่าเล่นกับไฟ นะผู้เชี่ยวชาญนะครับของจีนก็เตือนว่าจะเกิดสงครามอาร์มาเกดดอนนะครับ นะอาร์มาเกดดอนอาร์มาเกดดอนนะเพราะฉะนั้นลองดูสิฮะ นะถ้าสหรัฐและพันธมิตรเนี่ยกล้าข้ามเส้นที่จะรับรองการประกาศเอกราชของไต้หวันก็ลองดูฮะซึ่งผมก็มองว่าอาจเป็นหมากตัวที่สำคัญที่สุด ที่เมื่อรุกตาเดียวนะครับอาจล้มทั้งกระดาน นะครับนี่คือสิ่งที่ผมมองเห็นนะ ผมมองเห็นว่าทุกอย่างเนี่ยนะครับมันได้ถูกจัดนะได้ถูกวาง นะเหมือนกับโดมิโนเนี่ยแหละครับที่ถูกจัดถูกวางนะแต่ว่ายังไม่มีการเคลื่อน แต่ถ้าเกิดว่าการตัดสินใจผิดพลาดนะครับนะนิดเดียวนะมันอาจจะเป็นตัว trigger นะครับเป็นตัวจุดชนวน นะทำให้นะสิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ย นะลุกลามบานปลายอย่างรวดเร็ว นะ ก็คืออย่างที่จีนเตือนนะครับอย่าเล่นกับไฟนะอย่างที่รัสเซียเตือนนะครับนะว่าอย่าข้ามเส้นแดงนะถ้าข้ามเส้นแดงนะครับอาจจะเป็นหมากตัวที่สำคัญที่สุดนะเมื่อรุกตาเดียวอาจล้มทั้งกระดานได้นะครับ ก็จับตาดูฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าทางตะวันตกนะครับลุกคืบนะโดยที่ไม่มี การยับยั้งอันตราย เพราะทั้งจีนและรัสเซียก็มองว่า อาจจะมากเกินไป ซึ่งยอมไม่ได้ นะก็ติดตามนะครับผมพูดได้เพียงคร่าวๆตัวนี้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการฟังเต็มๆนะวิเคราะห์แบบเข้มข้นนะมีอิสระเสรีภาพเต็มที่นะครับ นะก็สามารถนะเข้าร่วมกลุ่มผมได้นะครับกลุ่มอาจารย์เสก 5.0 นะซึ่งเป็นกลุ่มปิดพูดคุยกันผ่านแอปพลิเคชันชื่อว่า Wolf Meeting นะในช่วงบ่ายวันอาทิตย์ประมาณบ่าย 2ถึงบ่าย 3นะครับ ก็สามารถเข้าร่วมรับฟังได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรการพูดของผมไม่ได้อยู่ภายใต้นะองค์กรบริษัทหรือสถาบันใดๆนะครับ เป็นความคิดอิสระเสรีภาพนะครับส่วนบุคคล นะท่านก็สามารถสมัครเข้าร่วมกลุ่มได้นะครับโดยการส่งรายละเอียดนะครับชื่อนามสกุลจริงอายุอาชีพของท่านเข้ามา ผ่านในอีเมล address ผมนะครับอาจารย์เสกสิทธิ์ @gmail.com นะครับผมก็นำอีเมลท่านไปสมัครนะแล้วก็จะจัดส่ง Meeting ID กับ Meeting Password ไปถึงท่านนะครับก่อนการประชุมในช่วงบ่ายวันอาทิตย์นะครับประมาณบ่าย 2นะก่อนการประชุม15นาที นะแล้วสำหรับท่านที่ต้องการร่วมสนับสนุนช่องผมนะครับก็ทำได้หลายแบบนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก็ทำให้ YouTube สามารถบันทึกแล้วก็กระจายนะไปในสื่อโซเชียลในวงกว้างนะให้ผู้คนนะได้ความรู้ นะได้ สติปัญญากันเพื่อป้องกันตนเองก็ได้บุญกุศลไปนะครับหรือว่าท่านต้องการร่วมสนับสนุนนะครับทุนนะมาสนับสนุนช่องผมให้เติบโตเข้มแข็งแข็งแรงไปก็สามารถทำได้นะครับตามบัญชีนี้ตามอัธยาศัย นะครับก็ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์แชร์กดติดตามนะครับและส่วนช่องอาจารย์เสกเสมอมาแล้วก็ขอบคุณผู้ร่วมสนับสนุนทุกท่านนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ